เดี๋ยวถามหน่อยพี่กินแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เมื่อก่อนนี้ที่มันปวดนะคะ ปวดกระดูกปวดไอ้หัวเข่าหรือปวดที่แบบเกิดอุบัติเหตุอ่ะ
อืม
พอกินไอ้ตัวนี้ไปแล้วมันรู้สึกดีแล้วตอนนั้นนะที่ยังไม่ได้กินนั่นนะคะ กินข้าวไม่ได้แล้วกินปลาก็เหม็นคาวกินหมูก็ เหม็นอะไรอย่างเงี้ยพอตอนนี้รู้สึกว่ามันกินได้
อืม
กินข้าวก็ได้หิวรู้สึกหิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประสบอุบัติเหตุใช่ไหม
ค่ะ รถมอเตอร์ไซค์คว่ำ
เป็น เหรอเป็นยังไงมันสาเหตุที่
ไปฉีดวัคซีนมาฉีดวัคซีนเข็มที่สองมาได้4
มอไซค์
วันวันที่สี่
วัคซีนอะไรเนี่ย
วัคซีน เข็มแรก ไอซีโนแวค เข็มที่สองแอคต้าอะไรน่ะแอคต้าป่ะ
เอสตราเซเนกาอะไรเงี้ยเหรอ
ค่ะ
อ๋อพี่ฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยนะ
ค่ะเพราะฉีดเข็มที่สองแล้วก็มันตีได้4 วันวันที่สี่ก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปยังไม่ได้ครึ่งกิโลเลย มันก็วูบอะค่ะ
ผมมันวูบเลยเหรอ
วูบไปเลยสลบไปเลยอะ
อ๋อสลบด้วยนะ
ค่ะรถคว่ำก็รู้สึกตัวไม่ดีก็ หายปลาร้าหัก
คือมันวูบตอนไหนนะพี่ถึงประสบ
ตอนประมาณตั้ง6:30 6 โมงเช้าอะค่ะ6 โมงเช้า
พี่ไปวูบในขณะทำอะไรเนี่ย
กลับบ้านกำลังจะกลับบ้านก
ขับรถ
็
ขับรถหรือไง
ค่ะขับรถมอเตอร์ไซค์
เหรอรถมอเตอร์ไซค์เหรอ
ค่ะเพราะตอนกลางคืนฉันจะไปอยู่นำรอบแล้วตอนกลางวันจะมาอยู่ประดูยืนตำบลประดูยืนอยู่คนละตำบลเพราะกลางคืนต้องมานอนกับเฝ้าคนแก่
อืม อ๋อพี่วูบในขณะขับมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
อ๋อ มันไม่รู้สึกตัวเลยใช่ไหม
ไม่รู้สึกตัวเลยกำลังจะรู้สึกตอนแรกที่จำได้ครั้งสุดท้ายอ่ะกำลังจะเข้าเกียร์สาม
อ่า
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองแล้วจะเข้าเกียร์สามกำลังจะเร่งอ่ะ
อ่ะ
แล้วไม่รู้มันไปยังไงเลยอ่ะ
ไม่รู้สึกตัวเลย
ไม่รู้สึกตัว
มันหน้ามืด
มันวูบลงไปอะค่ะวูบแล้วก็มันไม่รู้สึกอะเหมือนแบบมันละคุมตัวเองไม่ได้แล้วอะ
โอ้แล้วท่าลงท่าอะไรเงี้ยไม่ได้กะเลย
เอ้ยโรไม่รู้เรื่องเลย กำลังจะเข้าเกียร์สามจำได้ครั้งสุดท้ายกำลังจะเข้าเกียร์สามนั่นเองแล้วมันก็วูบไปเลยสลบไปเลยอะได้ยินอีกครั้งหนึ่งประมาณสัก20
เออ
นาทีหรืออะไรนี่แหละรุ่นหลานมาเรียก
อืม
ค่ะเขาโบกรถให้เขากลัวรถที่ผ่านไปผ่านมาจะเหยียบมันกลางถนนอะ
เอา พี่เอาหน้าลงหรือไง
หน้าลงอะค่ะ
โอ้หน้าลงหน้าเป็นแผลไหมพี่
เป็นเต็มหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยก็ตรงปากก็ฉีก
โอ
เย็บ้ อย่างเงี้ยฉีกแล้วตรงนี้ก็ฉีก
อ่า
ตรงนี้หนังทะเลิกไปยังเห็นอยู่เลยเนี่ย
เออ
แล้วตรงนี้ก็ฉีกตรงนี้ก็ทะเลิกขึ้นไป
แล้ว แล้วไหปลาร้าเห็นบอกว่าไหปลาร้าหักเลยไง
ค่ะหายไปละหัก
ตรงไหนอะพี่ที่หัก
ตรงนี้ค่ะเนี่ยตรงนี้เลย
หักเลยใช่ไหม
หักไปเลย
โอ
ไปเอ็กซเร้ย์ดู ที่สองก็ไม่ติดที่สามก็ไม่ติด
อืม
ใส่เฝือกมาที่สี่
แล้วหลบไปนานเลยพี่
ก็นานนะคะนานนะประมาณพอหลานบอกว่าเขาไม่กล้าจับเพราะกลัวแขนหักขาหักอะไรเพราะจับมาหงายมาเลือดแดงเต็มหน้ามาเลยอะ
อืม
เพราะหนังตรงนี้มันก็มาทะเลิกมาแปะตรงนี้มันฉีกอะ
โอ้โห
เนี่ยฉีกมาเนี่ย
เจ็บหนักเลยนะ
ค่ะ หมอก็เย็บแต่เย็บแล้วก็รู้สึกว่าดีนะเพราะว่ากินยาตัวนี้อย่างก็อีตรงเนี้ยมันนั่นขึ้นมา
อืม นะ เออ
มันนั่นเข้ามาด้วยเนี่ยประเดิมมันแดง
โอ
อย่างก็เลือดเลยต้รงเนี้ย
อืมอืมอืม
แดงแจ๋เลยค่ะ
อืม โอ้กินตัวนี้ก็ดีขึ้นว่างั้นเถอะ
ค่ะดีขึ้นค่ะ
เออ มัน
ก็เลยซื้อเป็นกลุ่มที่สอง
เออกระปุกที่สองแล้วเนาะ
ค่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะโอ้ขอบคุณมากนะพี่นะ
ค่ะค่ะ
จ้ะ